สระอัวเมื่อมีตัวสะกดจะมีการลดรูป อันนี้ไม่เปลี่ยนนะคะ ไม่เหมือนสระอานะ สระอาจะเป็นการเปลี่ยนรูป แต่สระอัวจะเป็นการลดรูป สวัสดีค่ะ สระลดรูปและสระเปลี่ยนรูปนั้น มันจะมีการลดและการเปลี่ยนก็ต่อเมื่อมีตัวสะกดเข้ามาเท่านั้นนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้ครูก้อยได้เคยสาธิตและก็อธิบายถึงสระเปลี่ยนรูปอย่างสระอาไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนในคลิปนี้นะคะก็จะมาต่อเนื่องนะคะ นั่นก็คือเจ้าสระอัวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เช่นตัวอย่างคำว่าดวงนะคะ ดวงนะคะ มาจากแบบนี้นะคะ สระอัวแบบเดิมนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ ก็จะลดเจ้าตัวไม้หันอากาศตรงนี้ออกไป ลดไม้หันอากาศตรงนี้ออกไปนะคะ เหลือแค่ตัววอแหวนตัวเดียวเท่านั้น แต่อย่าลืมนะคะ วิธีการสะกดนะคะ ครูก้อยเน้นย้ำว่าเราจะสะกดเพื่อให้เด็กรู้ที่มาที่ไปของเสียงสระว่ามันมีเสียงสระเดิมอย่างไร ดังนั้นเมื่อมันมีเสียงมัน ดังนั้นเมื่อมันเป็นเสียงสระอัว เด็กๆก็ควรจะต้องรู้ว่ามันมีเสียงอัวมาก่อนหน้านั้นนะคะ เราก็จะสะกดคำเพื่อให้รู้เสียง เพื่อให้ยังคงมีเสียงเดิมอยู่นะคะ สะกดดังนี้ค่ะ ดวง ดอ อัว ดัว ดัว งอ ดวง มีเสียงอัวและลดรูปนะคะ เหลือแค่วอแหวนตัวเดียวเขียนลักษณะได้แบบนี้ ดวง ดอ อัว ดัว ดัว งอ ดวงนะคะ จากรูปเดิมแบบนี้แล้วก็ลดรูปเหลือแค่ตัววอตัวเดียวเท่านั้น มาดูต่อค่ะ ดูอ่ะ ตวง ตออัวตัว ตัว งอ ตวง รูปเดิมคือแบบนี้นะคะ แล้วก็อ่านออกเสียงนะคะ สะกดให้ได้เสียงของสระเดิมนะคะ เสียงอัว เมื่อมีตัวสะกดนะคะ ก็จะลดรูปออกไปเหลือแค่ตัววอตัวเดียวเท่านั้น ตวง ตอ อัว ตัว ตัว งอ ตวง ปวง ปอ อัว ปัว ปัว งอ ปวง ดังนั้นคุณครูจะต้องอธิบายเด็กๆด้วยนะคะว่ามันรูปก่อนหน้านั้นเป็นอย่างไรและมันลดรูปอย่างไรนะคะ สะกดแบบนี้เด็กๆก็จะได้รู้ที่มาที่ไปว่าเสียงก่อนที่มันจะมีการลดรูปนั้นเสียงเดิมมันมีเสียงสระอัวมีเสียงอัวอยู่ด้วยนะคะเรามาต่อกันที่การผันเสียงนะคะ สะกดคำและผันเสียง ตรงนี้ก็จะเป็นคำเป็นนะคะ เพราะอยู่ที่มาตราสะกดแม่กงนะคะ แม่กงงองูแบบนี้ เมื่อเป็นคำเป็นก็จะผันอักษรกลางคำเป็นจะผันได้5เสียงนะคะ จออัวจัว จัวงอจวง จวงเอกจวง จวงโทจ้วง จวงตรีจวง จวงจัตวาจวง จวงจวง จ้วง จวง จวง บออัวบัว บัวงอบวง บวงเอกบวง บวงโทบ่วง บวงตรีบวง บวงจัตวาบวง บวง บ่วง บ้วง บวง บวง หลังจากอ่านตรงนี้แล้วนะคะ เน้นย้ำซ้ำทวนหลายๆรอบนะคะ 3-4 รอบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะอ่านเป็นคำตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็อ่านทวนนะคะ 3-4 รอบเช่นเดียวกันนะคะ ก็อ่านเป็นคำ ดวงตา เด็กๆก็อ่านตามครู ดวงตา รอบ2 ดวงตา เด็กๆก็อ่านตามครู ดวงตานะ ตักตวง อ่านตาม ตักตวง แล้วก็2รอบ 2 รอบ มาทวนรอบที่3นะคะ จนจบแล้วก็สุดท้ายให้เด็กๆได้อ่านเองเป็นรอบที่4ด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ ก็มาตรงนี้มีคำอ่านตรงนี้ด้วย ก็อ่านคำอ่านตรงนี้ด้วย ซึ่งเป็นอักษรกลางนะคะ ต่อมาอักษรต่ำ อักษรต่ำก็เช่นเดียวกันค่ะ สะกดคำเหมือนกันเลย เป็นการสะกดอย่างละเอียดนะคะ แจกลูกสะกดคำอย่างละเอียด ควง คออัวคัว คัว งอ ควง เราสะกดไปพร้อมกันเลยนะคะ งวง งออัวงัว งัว งอ งวง ทวง ทออัวทัว ทัว งอ ทวง ยวง ยออัวยัว ยัว งอ ยวง รวง รออัวรัว รัว งอ รวง ลวง ลออัวลัว ลัว งอ ลวงนะคะ แล้วก็ผันเสียงนะคะ ตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ผันเสียงมาดูนะคะ ผันไปพร้อมกันเลยนะคะ อักษรต่ำนะคะ คำเป็นจะผันได้3เสียงนะคะ พื้นเสียงจะเป็นเสียงสามัญ ชออัวชัว ชัวงอชวง ชวงเอกช่วง ชวงโทชวง ชวง ช่วง ชวง ทอวัวทัว ทัวงอทวง ทวงเอกท่วง ทวงโททวง ทวง ท่วง ทวง รออัวรัว รัวงอรวง รวงเอกร่วง รวงโทรวง รวง ร่วง รวง ลออัวลัว ลัวงอลวง ลวงเอกล่วง ลวงโทล้วง ลวง ล่วง ล้วง ลักษณะแบบนี้นะคะ ดังนั้นคุณครูก็พาเด็กๆฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำและผันเสียงให้เกิดความชำนาญ พร้อมกับอธิบายด้วยว่า เอ๊ะ สระอัวมันมีการลดรูปอย่างไร มีที่มาที่ไปอย่างไร อธิบายด้วยนะคะ แล้วก็สะกดคำ เพื่อให้เด็กๆได้รู้ที่มาที่ไปของเสียงนะคะ ให้เห็นเสียงเดิม ให้มีเสียงเดิมอยู่ด้วย แล้วก็ได้เห็นรูปของการเปลี่ยนไปด้วยนะคะ เช่นกันค่ะ บางท่านที่เคยสงสัยนะคะว่า แล้วเราจะสะกดแบบนี้ได้ไหม ดวงอดวง นะ ดวงอดวง แบบนี้ก็ไม่ได้ถือว่าผิดนะคะ แต่มันเป็นการ สะกดเพื่อการเขียน ซึ่งการสะกดเพื่อการเขียนแบบนี้ดังที่ได้บอกไปแล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ในสระอะว่าถ้าเรารวบรัดแบบนี้เด็กๆจะไม่รู้ที่มาที่ไปของเสียงสระนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กที่เรียนรู้เร็วบางคนเนี่ยก็อาจจะสามารถเรียนรู้ได้นะ แต่ถ้าเป็นเด็กที่เรียนรู้ช้าจะงงจะค่อนข้างงงและสับสน ดังนั้นครูก้อยก็เลยจะแนะนำว่าเราสะกดอย่างละเอียดแบบนี้จะดีที่สุดนะคะ ดังนั้นก็ไปฝึกกันให้เกิดความชำนาญนะคะ แล้วก็พาเด็กๆฝึกอ่านเน้นย้ำซ้ำทวน และอย่าลืมบันไดทักษะ 4 ขั้นนะคะ เพื่อให้เด็กๆนั้นได้เกิดความแม่นยำในการอ่านแจกลูกสะกดคำและผันเสียงสระลดรูป และรวมไปถึงสระเปลี่ยนรูปที่ครูก้อยเคยได้สาธิตไปก่อนหน้านี้แล้ว หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมโปรดช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานการศึกษากันด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ